ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
การปิดล้อมและอพยพชาวบ้านจากจุดเกิดเหตุ
น้ำมนต์ Channel นะครับ
เพราะขณะนั้นเนี่ยมีนายวิรุธอายุ 39 ปี
วันนี้ผมจะมารีวิว เจ้า
เป็นพนักงานเสิร์ฟของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านชายหาดพัทยา
Green Dragon Max
กำลังโวยวาย
นะครับ
แล้ว
ก็คือ
กวัดแกว่งไปมาเป็นที่น่าหวาดเสียว
จะเป็นมังกรหุ่นยนต์ของลอยนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามจะเกลี้ยกล่อม
ครับก็
เจ้าตัวก็คือนายวิรุธส่งสัญญาณตอบมาแต่เพียงว่าจะฆ่าตัวตาย
มีลูกเล่นอยู่นะครับ ก็คือการสะบัดหาง อ้าปากขยับแขนขยับขานะครับ
บรรยากาศ น่าตระหนกตกใจเป็นภาพแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ
ได้นะ ขยับหัวก็ได้นะครับ แล้วก็ ถ้า ก็คือมันจะมี
แล้วนี่
หนามตรงเนี้ยครับ
อยู่ที่พัทยาประมาณสัก3 ทุ่ม
น้ำที่ปากอยู่ตรงเนี้ยก็ขยับได้นะครับ
ก่อนจะ3ทุ่มจะได้ซ้ำไป
ก็ มารีวิวทีละส่วนกันเลยครับ
พยายามฆ่าโดยมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุน
มาเริ่มที่ ส่วนหางกันก่อนเลยนะครับ
ประกอบกับร้านจะไล่ออก
หาง
หลังจากไปมีปัญหากับธีรชัยรับจ้างซึ่งเป็นรุ่นเจ้าถิ่น
มันก็จะเป็นบล็อกแบบนี้นะครับแล้วสะบัดได้นะครับ
แต่เคลียร์กันไม่ลงตัว
ก็จะสะบัดซ้ายขวา
เกิดความเครียดรุมเร้า
นะครับ
พยายามจะก่อเหตุ
ก็คือ มันสามารถโจมตีได้นะครับ
พูดตรงๆเหมือนกับว่าเขากลัวที่จะต้องติดคุกใช่ไหมเขากลัวที่ต้องติดคุกแต่ว่าเขาบอกต่อให้ใครเข้ามาเขาไม่ทำหรอกเขาไม่ยิงหรอกแต่ว่าเขาก็จะทำตัวเอง
ก็มันสะบัดได้นะครับ
เขามีคดีเก่าเขากลัว
ครับแต่
ใช่ใช่แต่คดีเก่า
ก็นะมันไม่เหมือนกับของแท้นะเพราะว่าผมสั่งมาจากจีน
ก่อนก่อเหตุครั้งนี้พี่รู้สาเหตุว่า
นะครับ มาส่วนต่อไปกันเลย
ไม่บอกแต่ว่า
มาที่ส่วนหัวกันเลยนะครับสามารถขยับได้
ก็เลยคิดว่าจะเรียกไปสอบถาม ว่าจะไปไหนก็จะเรียกเรียก
ขยับปากได้นะครับแล้วลิ้นนะครับ
ไปปุ๊บเขาก็เดินเอาปืนลงมาเหมือนนึกว่าจะเดินไปหาเรื่องประมาณนี้
ก็ในหนังนะครับผมเห็นตัวอย่าง
นั่นแหละฮะ ยืนยันว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ 17 ที่ผ่านมา
ผมไปดูของต่างประเทศมานะครับ
ตัวนายวิรุธคนก่อเหตุไปเที่ยวงานร้านจอดวินมอเตอร์ไซค์ย่านสถานบันเทิงที่เจ้าตัวทำงานอยู่
ที่อยู่ใน YouTube นะครับ ก็คือมันจะ เปิดปากแล้วก็ยิงหัวออกไปได้นะครับ
แล้วมีวงจรปิด บันทึกภาพ
ครับ
การชักปืนออกมาข่มขู่
แล้วมันจะโคลนนี่หัวออกมาใหม่
โดยที่ผู้หญิงซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นแฟนสาว
นะครับ ก็ส่วนคอก็
พยายามจะห้ามปราม แต่เจ้าตัวกลับกระโดดถีบ
ไม่เหมือนกับของแท้เท่าไหร่นะครับ
ให้ฟังเสียงแฟนสาวนี่เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา
แต่ก็ พอดูเหมือนอยู่นะครับมีที่บังคับ
จนสายผู้ดีเดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจโรงพักเมืองพัทยา
นะครับเอาอันนี้ไว้ใส่ดาบ มาที่ส่วน ต่อไปกันเลย
พยายามจะห้าม
หัวแล้วก็ต้องตัวนะครับ มันก็จะตรงนี้มันเป็นปีกอะเนาะมันคล้ายมังกรจีนนะครับ แล้วตรงนี้เป็น ที่แบบหมุนได้นะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมฮะ
แบบหมุนแบบเล่นเต้งพลังแบบเนี้ย
พอคู่กรณีไปแจ้งความกับตำรวจพัทยา
ของแท้นะครับ
แล้วมาเจอตัวเมื่อวานนี้คือวันเสาร์ที่ 28 กันยาหวังจะเคลียร์ปัญหาให้จบ
ถ้ามันก็จะ มีที่ปิดนะครับมาปิดตรงนี้
แล้วกลายเป็นเจ้าตัว
แต่อันนี้ผมสั่งมาจากจีนมันก็เลยไม่เป็นแบบนั้น
คงจะกลัวว่ามีหมายจับเก่าอยู่คดีฆ่าคนตาย
แล้ว ตรงเนี้ยมันน่าจะเอาไว้ที่นั่ง
ก็เลยอาวุธปืนมาและเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
อีกคนเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นให้ที่นั่งของ
เหตุสลดใจเกิดขึ้นในเวลาต่อมา4 ทุ่ม 35 นาที
มาสเตอร์วูนะครับ ก็คือ
ตำรวจพยายามจะเกลี้ยกล่อมนายวิรุธ
เป็น ลุงของลอยนะครับ
ร่วม 2ชั่วโมงแล้วยังไม่ยอมลงยา
พ่อของลอยก็คือกัมบดอนนะครับ
หรือมอบตัวกับตำรวจ
ครับแต่พ่อลูกนี่ไม่สนิทกันสักทีนะครับตบกันอยู่นั่นแหละ
ตำรวจก็เลยออกอุบายไปซื้อเบียร์มานั่งดื่มด้วยหวังจะเข้าประชิดตัวและจะส่งสั ญาณให้มีการชาร์จ
ตอน
5 ทุ่ม
ก็คือ
เหตุไม่คาดคิดขณะนี้คนก่อเหตุนั่งจิบเบียร์อยู่
ในหนังนะครับ ก็คือ หนามตรงเนี้ยครับ
ก่อนหน้า
พอเวลา
เอาปืนจ่อที่ขมับขวา
มันโจมตีใช่ไหมครับ มันจะยืด
แล้วลั่นไกหนึ่งนัด
ขึ้นตรงแบบนี้
หวังจะหนีความผิดในครั้งนี้และครั้งก่อน
นี่นะครับทั้งหาง
แล้วก็ฟุบลงไปกับกองเลือด
ทั้งตัวเลยอะครับ
บาดเจ็บสาหัส
ครับ แล้วมันก็จะยิงออกนะครับ
ท่ามกลางสายตาเจ้าหน้าที่กว่า 50 นาย
ยิงออกแบบ
ที่เตรียมพร้อมจะเข้าไประงับแต่กลายเป็นว่าต้องเข้าไปช่วย
ยิงใส่ศัตรูอะครับ ก็ค่อยอันนี้หนามออกมาใหม่ ก็คือมันยิงได้เรื่อยๆเลยครับ ยิงได้เรื่อยๆจริงนะครับ มาส่วนต่อไป มาที่ส่วนขากันบ้างนะครับ
เข้าไปปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจ
นี่ขา ด้านหน้า
ส่งโรงพยาบาล
5นะครับ ก็จะ ตรงเท้าตอนที่ยังไม่ใส่เนี่ยครับ
ปืนในจุดเกิดเหตุเป็นปืน
มันก็จะมี3พอใส่แล้วมันก็จะเหลือ2ก็ทำไมก็ไม่รู้นะครับ ขาหน้าขาหลังนะครับ สามารถขยับได้นะครับ เท้าก็ขยับได้เหมือนกัน อันนี้ก็ใครจะปะ อันนี้ถ้าใครสั่งมาจากของจีนนะครับ ครับ ถ้าไม่พอใจก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ ครับ แต่อย่าหาถอดทิ้งก็แล้วกันเลย จะถอดทิ้งแล้วอยากต่อใหม่ หาชิ้นส่วนไม่เจอแน่
สอบถามมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีชื่อนายปฏิพลบอกว่า
ผมเคยเปลี่ยนนะครับ ถอดมาใหม่ถอด
ผู้ก่อเหตุขับรถยนต์มาจอดแล้วก็บีบแตรค่ะ
แล้วมาต่อใหม่
แล้วก็เปิดกระจกรถ
ก็ ชิ้นส่วนมันอาจจะมีเพียง
ตอนแรกก็คิดว่ามาถามทางก็เลยเข้าไปหา
เท่านี้
ตอนนั้นยังไม่ทันได้เอ่ยปากพูดอะไรนะคะ
แหละครับ ก็
โดนผู้ก่อเหตุตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย ถามว่ามีปัญหาอะไรกับกูหรือเปล่ามองหน้าทำไม
ถ้าตัวลอยนะครับมันจะมี2 หน้า
ตัวเองก็รีบตอบไปบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่คิดว่าจะมาถามทาง
เดี๋ยว โฟกัส นะ
แต่ผู้ก่อเหตุกลับชักปืนออกมาแล้วขึ้นลำจ่อมาที่ตนเอง โชคดีนะคะ มีผู้หญิงมาช่วยห้าม ก็ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาไม่เคยรู้จักกับทางผู้ก่อเหตุมาก่อน หลังเกิดเหตุค่ะไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนของสภ.เมืองพัทยาเอากล้องวงจรปิดนี้ไปเป็นหลักฐานด้วย
นี่ครับ อันนี้หน้า 1ส่วนอันนี้หน้า 2
จนมาช่วงค่ำผู้ก่อเหตุมาทำงานที่สถานบันเทิงใกล้กับจุดวินมอเตอร์ไซค์นี้
ก็ดาบลอยนะครับมันก็จะเป็น เงินเงิน นะครับ
ก็ขับรถยนต์คันที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยึดเอาไว้ผ่านหน้าวิน
ก็ อาจจะมีเพียงแค่นี้เลยครับ
น้าชายก็ไปเรียกให้หยุดเพื่อจะลงมาพูดคุยกัน
ครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ
ผู้ก่อเหตุก็ขับรถมาจอดนะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
แล้วกลุ่มของน้าชายเดินติดตามมาแต่ยังไม่ทันได้พูดคุยคนก่อเหตุหยิบอาวุธปืนขึ้นมา
และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าใคร
พอเห็นว่ามีคนจะวิ่งเข้าชาร์จผู้ก่อเหตุก็ถืออาวุธปืนวิ่งหลบหนี
อยากให้ผมไลฟ์สด นะครับ ก็
แล้วก็โทรแจ้งที่ตำรวจให้มาระงับเหตุค่ะ
ทักคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ